เสียง SC แล้วเรานะท่านผู้ชมเพราะก็ผมเซลฟุกจัดให้นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านนะกับเจ้าYamaha YZF-R6 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปี 2019 นะท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาชมรอบคันกันเลยดีกว่า มา คันนี้ ทำเป็นสีขาวนะ จัดทรงแบบคลีนๆเลยนะท่านผู้ชม นะครับ เป็นสีขาวมุกนะ อมม่วงนะครับ สวยๆ สียอดนิยมนะ สภาพกริบๆนะท่านผู้ชม อ่ะ มาไล่ของแต่งกันหน่อย จะมีการแฮนด์นะครับปลอกแฮนด์โดมิโนนะ ต่อมาชิวหน้าแต่งนะของซีโร่นะครับ แล้วก็อุดกระจกนะ ส่วนคันนี้ก็จะไล่เป็นน็อตทองภายนอกทั้งคันนะครับ ไฟหรี่นะแรปสีฟ้านะครับ สวยๆต่อมาชุดล่างก็เดิมๆนะครับ แล้วก็ไล่พวกน็อตทองนะ อย่างที่ผมบอก นะครับ มีกัดหม้อน้ำให้นะครับคันนี้ สวยๆ ใสๆนะ ไฟลิ่งข้างนะครับ มีการล้มให้นะครับ ซ้ายขวา แข้งเครื่องใสๆนะครับ แล้วก็ฝาน้ำมันเครื่องนะครับ แต่ง เกียร์โยงก็จะเป็นของ RSV นะท่านผู้ชม พร้อมกาดพักเท้าคาร์บอนนะครับ แล้วก็ท่อนะครับจะเป็น SC ปลายยาว ปากคาร์บอนแท้นะครับผม เสียงเล้าๆเหมือนต้นคลิปเลยนะครับ แล้วก็ท้ายเป็นท้ายสั้นพับได้เป็นตัวแม่เหล็กนะ แต่ว่าอันนี้เจ้าของเขาใส่น็อตยึดไว้นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตาแมวนะ เบาะเดิมนะครับไร้รอยขีดข่วนนะ แล้วก็จะมีกันรอยถังน้ำมันคาร์บอนนะครับ แล้วก็นี่กันรอยฝาถังน้ำมัน คาร์บอนเหมือนกัน ของวูดนะท่านผู้ชม กันสะบัด YS นะครับ พร้อมขาจับนะท่านผู้ชม อ่ะเรามาดูเลขไมล์กันหน่อย คันนี้จะวิ่งอยู่ 27,000 กว่าโลเท่านั้นนะท่านผู้ชม นี่อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะท่านผู้ชม สวยๆนะครับคันนี้ ใครสนใจเจ้า R6 คันนี้นะครับ ก็ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม หรือใครอยากติดตามรายละเอียดของแต่ละคันภายร้านเรานะ ไปติดตามได้ที่เพจเรา เพจเราจะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ หรือใครอยากเข้ามาชมตัวจริงนะ พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ร้านเราจะอยู่ แยกปากเกร็ดนนทบุรีนะ ใครที่เข้ามาหน้าร้านนะครับ ก็สามารถจอดรถที่หน้าร้านได้เลยนะครับผม แล้วก็ ท่านใดนะที่อยากชม คลิปรีวิวของแต่ละคันภายร้านเรานะครับ ก็เข้าไปที่ YouTube พิมพ์ว่า PK Superbike นะครับ ก็จะเจอช่องของร้านเราเลยนะครับผม แล้วก็ใครที่ไม่สะดวกเข้ามาชมรถจริงนะครับ สามารถวิดีโอคอลดูรถจริงกับเซลล์ที่ร้านได้นะครับผม คร่าวๆประมาณนี้ พามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้าน เจ้า R6 คันนี้แบบว่าสภาพแบบว่า clean ๆเลยนะท่านผู้ชม สีเนี่ยเป็นสีนิยมนะครับประมาณนี้ ใครที่กำลังมองหารถสภาพนางฟ้านะครับ มันก็ต้องที่นี่เท่านั้นนะ PK Superbike Nonthaburi แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าเซลฟุกขอลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ